โทอเหมือคำทรงโบมาเอาเองเป่งนัวใส่หบๆแซ่บหลายแซ่หน่อยแซ่บหน่อยเมฆ้าหน้าหักแทะไผ่กระเเ้าถามร้อยหลายครั้งชื่อจักเทื่อนี่บขาเข้าใจถามอย่างก็ได้จะมาเออเขาจะมาแบบเป็นไลฟส์สดนะวันนี้ลืมลืมเมื่อกี้เขาจะมาไลฟส์สด,ดเดทดเกิร์นจะมาในรูปแบบเมค้าไขา่งามทีจัก๊กจั่นเกา่าแต่แล้วนี่มันแบบซอลซอลูกคุณหนูดูแพงกันว่ะเออวันนี้นจะมาแบบให้โซโบใหญ่ไข่ทำแบบใส่ล็อคดูเดือดดูเดือด ให้ซบุญใหญ่วัน,นี้่าเป็นไฮบุญใหญ่ยยทกักทายลูกค้าอะลูกค้าที่เข้ามาเบิงนะ่งเนาะคนที่จะมาเกี่ยม C F ยำรสแซ่บของเฮาสําหรับคนเบิ่งตอนนี้เนาะก็ประมาณ 1.9k เนาะตอนนี้เนาะ 1.9k ที่เข้ามาเบิง่งเฮาคณะต้องขอบใจหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามเพราะว่าเขาเจ้ากัดเปิดเป็น FC เฮามาโดดและน่าจะมาถ่าซื้อยำแหละเออแล้วถ่ายซื้อยำเด้อห้านเฮานั่นเน้นความสะอาดอยากได้ยำอย่างสั่งมาได้เดอ้อพอใจกับซื้อพอใจกับกบ่ต้องซื้อพรอค่ามียำ ยำทะเลบอกพ่อค้าใส่ไหมค่ะเหตุคนตัดสก,กินเฮดมันบูมีจ้าขายย้ำบุกจ้าผมย้ำอยู่เอินพ่อค่าอยู่วันนี้จะแบบเอาใจคนกลิ่นคลีนสำหรับคนที่หักสาหูขยับเออขี่ง่ายมนคงทงเลนสะดวกมามาคอมเมนต์มาไ,มไวๆเอาอย้ำอย่างเนรเอาก็ขายขายย้ำเดียวจ้ะหรือว่าขายย้ำเดี่ยวมาผ่าเสี่ยวย้ำนี่เนรซีเอฟมาเลยหอมแดงบุษหลายเนาะงส่หววัวเดียวก็พอมันคือเอาเพชรผงอย่าง,งลรคำ คอมเมนต์ถั่วขาวทรงโบเมาออเองแป้งน,นัวใส่หลายแทบหลายแทบหน่อยแทบหน่อยใส่จนกลัวมันซีลุนข้ามแถ่ขอยำแยกแบบโบอเอาน้ำเทศกินเองยาโค้ดลายแนวมียำใี่หลาซื้อกซอ็ซื้อซื้อแล้วก็แล้วแยกน้ำแยกตอนอย่างวุ่นวายตางงังแข่งจะทรงโบคือว่าสิได้กินว่ะข้อตังแข่งขายยูเบียงเด้ขอขายยูเบียงก็งงไปใส่บักคุกบักคุกนี่โบเป็นธรรมดาแนะ่คุกนี่มีประวัติเอ้า เกเทัาไหร่บัดนี้มามามาทักทายสบายดีเนะาะสองจุดสามเคแล้วตอนนี้คนขังมาเบิง่งถ้าซีเอฟย้ําเนบอขอบใจเด้อสาขาม,มาเบิ่งนะเบิ่งลรซื้อซอยพอมเด้อเบิ่งลรลาบุซื้อระกออกไปได้กำไรน้ำค่าส่งอะไรใหโตอบถามมาได้เรื่อยๆเด้ออารมณ์ดีก็ตอบอารมณ์บ่ดีก็บร,บอรบตอบเอ่อีกอย่างฮันเปิดว่ะเบอเป็นอย่างคือบอบอ,บอปริมาณกะบ,บหุหงัวนะกะกาเอาคือกันบุหงัวปริมาณเท่าไหร่ แฟนตัวยุงสามถงุงแยกทร่ปากทางไก่เาต้องกิ่นไก่โพดสายยูสะพันธงนี่ซอกกินเท่านั้นเหรอจะมีท่าใดขายกระซื้อทถานั้นน่ะมาขอคนอื่นขอคนอื่นที่พร้อมแบบพร้อมมาเอาเองใกล้ๆนี่สะพันธงแม่ค้าหน้าหักแทะไผ่กระเว้า,าไว้ได้สีเริ่มคนเลยได้หน่คนเราต้องได้ซุ่เลยได้หนิห้อมนี้สองถุงเลยห้อมนี้สองถุงใครเชี่ยวซีเอฟมานี่อย่างฮัน แม่ค่าไปตลาดเคยถึกดาบอ่ะคือว่าบุคลีซี่ไม่กาดาบว่ะเปิดแม่ค่าจนหล่เป็นตูเปิดตลอดอ้าขอบใจเนอะลูกค่าจะค้นหานอันสองเคสส่งสามสามเคสจุดเก้าสามเคสนี่มาอย่างไรเบิงละลาวมได้เด้อซื้อพร้อมเอาของคนใกล้ๆได้เด้อแม่ค่าย้ำไปแล้วเด้อก็อนใกล้ๆเด้อรวมมีกักพันรวมมีอย่างล่ะรวมมดอย่าง่ะรวมมดอย่าง บริยียดเด้อบุ้งบุ้งจักรวมมิดเอยียงมูซอมารวมมิดเท่าใดจักรวมมิดเอยียงขายเอยียงค่นขายฮะขายถุงเท่าใดสิบอ่ะถงุง,นงนหนึ่งเซาพันยำเซาพันห้านางข้างสิพันไปซื้อห้านางข้างบุตตงมาเปรียบเทียบอยู่นี่ห้านางข้างขายใหม้มาเนี่ยสิพันหนะ้าทำงย่างทามอยละทามลายล่ะห้ามากูซื้อจักรเทือนี่บุคข่อยทามอย่างกระดองชิมให้เบิงเด้วอืมกินเข้าไปนะจะกลายเป็นคนที่แบบ เป็นรสชาติของคนแบบจัดจ้านแต่แบบโบตาต่มเป็นรสชาติที่แบบกินเข้าไปปุ๊บให้ความแหง้งแบบแห้งแบบผู้ดีนะแบบอย่างนั้นเอาแบบโบใส่ปลาแดกสองถุงมีแต่ปลาแดกซักใส,ส่ถุงมาเดินหนิเดอ้อกินแล้วจะเข่าหง,งหมอบว่าข้าพยายามพี่น้องหวะ่หนึ่งถุง คนทานเออได้อยู่เดี๋ยวไปซูงค่าซูง 10, สี่พันเด้อจ้างวังคีขอนอโลนรถห้าตังเอ้ยตัวคนทานท่านหวะ่ะหวะ่อยู่แถวคุกจ้วมาซีเอฟมาแบบนี้นะเรียลเรียลส่งถุงตั้งใจขายแล้วได้บาทน,นี้นะซีรูเบอร์โทรสุดไหมคะชื่อดูใสชอชยูให้ใสสภาไปซื้อยูฮันแปะนต์วะสุดนะแล้วก็ถามชุดถามหน้าถามผมเขาบพวกนี้ใครใครถามชื่อยำเลยจ้ะอีอย่างก็ ลายดอกคือแม่ค่าเลยถุงหนึ่งทรงดงประลานวะ่ะถุงหนึ่งทรงสีหอมขอเลขบัญชีเนีย่ยบ้าย้ำส่งถุงใจพันบัญชียกเลิอกอีกประจาศหรือบอกเลยบอกว่าซีเอฟแล้วห้ามซีซีมีบอกมีฟูดแพนด้าบอว่ามีโอ้โอยงานเท่านั้นจนะีบผ้าอันนี้ทำมาลงกันต่ออีกน้อยนึงนะ,มะแม่ค่ะไปละแม่ค่ะ นะคะจักกิโลอืมคุณเริ่มสังม่งคุณถามแล้วจีบ้าให้ฟังเลเรื่องเงินเรื่องถามจักปีน้ำหนักเท่าไหนสูงเท่าดที่จีงนั้นเป็นเรื่องเสียม,มันัญญาสเฮงในประเทศไหนเห็น,นดอกคือป,ประตูแค่จั๊กเกโลแล้วนี่อ,อหึเกือบตบปากละคนคนนี้นะแม่ค้าก็มีมูลิ่น้ับว่าสิวะมีเห็ดเป็ีซยิก็มีมูอยู่กับคนที่ใส่คือกันเนลาเล่นน้ำกันนะเพาถึงลมกันต่ออีประมาส่งสารเขาถามเดินล้วเขาสิปิส์ล้านแล้วสิไปอร์ซ็นตนี่ คุณแพ,ดพนด้ามาทาเอาเลยย้ำของถนะุงเนี่ยมาขอชิปโป้ี่มาห้างาที่สงซ่าอีกก่อนมาขายขายปลาแดกมาก่อนมาที่วางแม่ค้าปากปล <c oughs> าแดกว่ะอัมซาวมิวมิวนิกิวที <c oughs> <c oughs> ่ออกตั้งลงซื้อเฟซบุ๊กถามมาว่าแม่ค้าขายอย่างโอ้ยจนเท้เาขายแล้วลูกมาซอ่า้าว่าปิดคำถามหนึ่งเนาะจากบราวมิก ใส่จริงใส่ใจจริงเชื่อโอ้ยไผ่มากระจิบเราเล้เราคุณจริงใจในปุณิย์นะแม่ค้าขายน้ำปั้นวะข้าย,ยำมีน่นะยำถาไรเดอร์ถาเอาต้องคุยนะโอ้จะเขียนอยู่เด้ยยูเทิงนี่นเด้อบ้าหายำล,ล้อลมหายำเด้อจะด้วยยำมึงเด้อเราบข้าใจมาขออีกคำถามสุดท้ายเล้ไปนี่ไปาย้ลยเนี่ยเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นคูณหนึ่งแล้วซือ้อแบบซื้อสะดุดตาเห็นสาวจำป่าหัก จิงกดแชร์อย่างเกาะซื้อซื้อสาวจำปาหักจริงเสียโอ้พีปอยู่กับบกเมื่อกี้นี่ใส่ใจจริงเลยเด้อเข้ากันขนาดเลย่วนแฟนกันบ่นี่กดแชร์สามแชร์แล้วได้ยำฟีบอกโอ้แชร์สามแชร์นะมึงแชร์ไปใส่พอเราเดาใต้ปอยู่กับบกอย่างเกาะอันวังนึงขันอย่างงอย่างกระบกมีใส่ใจจริงกับมีอีจำปาฮักจริงประยู่งกันเลยจุจีบกันมาบ่วจะคุยมาจจีกันในไลฟ์กูในนาเบอระโอ้ มีแต่น่อฟ้าข้านยำล้อลมเนี่ยเด้อแล้วมือหน้าฮนะจีมาไลฟ์ไม่ว่าจีขายยำอย่างมื้อนี้ก็ต้องไปก่อนไลเดอร์ก็ถ่าจนขาแข็งจนได้นางวิวเซ่เลยนะไปก่อนมือหน้าคนมาเบิง้งมาเขาจีขายอย่างมื้อนี้ไปก่อนเด้อมือหน้าเข้ามาซื้อไม่อัาน,นาว,วัอนึงคบ่าวท่าก่อนเอาส่งสีหอมก็ดพัลล้านอ่ะนะ